สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า
เรื่องย่อ ซีรีส์จีน เล่ห์รักบัลลังก์เลือด The King Woman ตีลี่เล่อปา จางปินปิน นักแสดงนำ The King Woman เป็นซีรีส์จีนในปี 2017 นำแสดงโดยตีลี่เร่อปา และจางปินปิน โดยเป็นบทโทรทัศน์ที่นำมาจากนิยายเรื่อง ตำนานรัฐฉิน เรื่องราวของลี่จี The Regent of Qin Li Ji Story โดยเรื่องราวที่เกิดในช่วงก่อนจินซีฮ่องเต้จะรวมประเทศเป็นหนึ่งเดียว โดยในขณะนั้นจินซีฮ่องเต้ยังเป็นเพียงต้าหวางหรือผู้ครองรัฐฉิน มีพระนามว่าอิงเจิ้ง โดยที่รัฐฉินมีอำนาจมากที่สุดใน7รัฐ ในยุคจ้านกั๋ว ต่อมาฉินหวางหรืออิงเจิ้ง สามารถที่จะปราบปรามและรวม6รัฐให้เป็นแผ่นดินเดียวกัน และเปลี่ยนชื่อตำแหน่งประมุขผู้ปกครองจากคำว่าหวางหรืออ๋อง เป็นคำว่าหวงตี้หรือฮ่องเต้ ซึ่งแปลว่าจักรพรรดินั่นเอง เรื่องย่อ The King Woman เล่ห์รักบัลลังก์เลือด กงซุนหลี่เป็นหลานสาวของแม่ทัพที่เติบโตมากับจิงเคอ โดยเธอได้เรียนการต่อสู้และมีโอกาสได้ช่วยเหลืออิงเจิ้งที่ถูกรังแกในตอนเด็ก โดยอิงเจิ้งยังจำนางได้ไม่มีวันลืมเลือน และถือว่านางคือรักแรกพบ ในขณะที่เกิดสงครามและความวุ่นวาย กงซุนหลี่และจิงเคอ ซึ่งเป็นศิษย์พี่ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็ก ต้องหนีเอาตัวรอดมาด้วยกัน จนเกิดเป็นความรัก ต่อมาศิษย์พี่ของนางได้รับบาดเจ็บสาหัส เพราะปกป้องซุนหลี่ กงซุนหลี่เพื่อให้ได้ยามารักษาจิงเคอ จึงต้องยอมทำตามข้อตกลงแลกเปลี่ยนกับอิงเจิง นั่นคือนางต้องยอมเข้าวังเป็นสนมให้กับอิงเจิง โดยใช้ชื่อว่าลี่จี หลังจากเข้าวังได้ไม่นาน กงซุนหลี่รู้ตัวว่าตนเองท้องกับจิงเคอ เมื่ออิงเจิงจะฆ่าเด็กในท้อง กงซุนหลี่จึงเอาชีวิตเข้าแลก จนอิงเจิงยอมให้นางคลอดลูกและบอกคนทั่วไปว่าเป็นลูกของเขา ลี่จีพออยู่ใกล้อิงเจิ้งภายนอกที่แสนเย็นชาข้างในอ่อนโยนทำให้ลี่จีหลงรักอิงเจิ้งไม่รู้ตัวแต่ชีวิตในวังหลังของอิงเจิ้งไม่ง่ายเลยเพราะความงามของลี่จีทำให้เหล่าบรรดานางสนมพากันอิจฉาลี่จีต้องต่อสู้ให้มีชีวิตรอดอยู่ในวังหลัง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามได้ในซีรีส์จีนเล่ห์รักบัลลังก์เลือด The King Woman นำแสดงโดยตีลี่เลอปาแสดงเป็นลี่จี จางปินปินแสดงเป็นต้าหวางหรือจินซีฮ่องเต้ หลิวช่างแสดงเป็นจิงเคอ ติดตามชมได้ใน The King Woman หรือชื่อภาษาไทยคือเล่ห์รักบัลลังก์เลือด ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ